LA THE BEAR ถึงแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็จะขอไปเข้าไปไหว้วัด เอ้ยไหว้วัด เข้าไปไหว้พระก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็จะมากินข้าวนะคะ ใกล้ๆวัดผาซ่อนแก้วเลย เห็นวิวด้วยแฮะ
เขาให้แต่เหล้ามั้งฮะ
พากินข้าวแกงฮะ ทุกคนเราเจอ นกยูง มันจะวิ่งไล่กัดไหมเนี่ย ไอ้ไล่จิก เฮ้ยเขาปล่อยอย่างนี้เลย โอ้ my god เซเว่นคือดูดีมาก โอ้ my god ต้องสั่นแล้วล่ะ Let's go โอ้ ดูดีมาก มีชั้น2เลยฮะ เลิศจัง ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน ไป เราไปดูห้องของเรากันดีกว่าค่ะ Let's go Let's go.
I like the bed to myself. Nobody stealing covers. I like to drink to myself. So I'ma have another no. I don't need a hand to hold tight. Don't need a love that's all mine. But sometimes I just want somebody.
ตอนนี้นะคะเราก็มากินชาบูกันตอนกลางคืนนี้ค่ะ
ไม่เข้าใจ
บาย
Someone that's on my mind. I want something that's all cool.
จะลงเนอะ
ตอนไม่จะขึ้น
ตอนนี้ไม่อยากจะขึ้นแล้ว
จะขึ้นยังไงอะ
ขึ้นยังไง
ต้องนอนขึ้นอย่างนี้เหมือนตอนลงมะ
จะไปได้เราลงไปในหม้อเดือดๆแล้ว
ขึ้นยังไง ไม่กล้ากระทุ้งมันอะ
มา
ใจ
เอาขามา
ค่ะ จากกระโปรง
กำลังพอดี
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณเกือบ2 ทุ่มตอนนี้อากาศก็ประมาณเกือบ19 องศาก็ประมาณ20 22อะไรประมาณนี้เกือบไหมเนี่ยก็นั่นแหละตอนนี้ก็เลยกะว่าจะมาอาบน้ำไปดูห้องน้ำกัน จะมีเต็นท์แบบ VIP แบบ A แล้วก็แบบ B ใช่ไหม VIP เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวแต่ว่าA กับ B เนี่ยจะต้องเป็นห้องน้ำรวม ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นห้องน้ำรวมนั่นเอง คือห้องน้ำรวมบวกโถส้วม เชิญเข้าไปดูได้เลย คือทุกคนมันดีมันดีมากแบบ นี่คือห้องน้ำคือถ้าใครอยากจะมาที่นี่ก็คือแนะนำจริงๆชอบชอบมากไปค่ะ ขออาบน้ำก่อนนะ ทุกคนมันสวยมาก ดู อันนี้เป็นเวลา 7:39 นาทีนะคะ คือตอนแรกอะมีตื่นมาตี 5 6 โมงนู่นนี่นั่นคือตื่นมาเช้ามาก แต่สรุปก็คือมันไม่ได้แบบมาเร็วขนาดนั้นอะก็คือยิ่งสายอะยิ่งหมอกเป็นแบบทะเล ตีฟุ้งขึ้นแล้วก็มาเป็นทะเลอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ทุกคนต้องมาลองชอบ อยู่กับวิวนี้มาเกือบชั่วโมงแล้วทุกคนดูดิมันเป็นปุยนุ่นนะ แล้วแบบท้องฟ้าคือ cotton candy มาก oh my god
From your telescope, take me on this journey home. I don't wanna wait no more. Lay me down behind the moon, tell me you'll be home real soon. I don't wanna wait no more. We could be dancing in the stars, we could be floating all the way. As long as I'm safely in your arms, and it don't really matter where we stay. 'Cause space.
สวัสดีจ้า วันนี้วันที่2แล้วนะคะ ที่เราอยู่กันที่เขาค้อ ก็กำลังจะไปที่กังหันลมของเขาค้อนั่นเอง วันนี้มาในธีมแม่วัวจ้า แม่วัวตัวน้อย แล้วก็ กินขนมรอแล้วกันนะ มันไม่ไกลจากที่พักมากเท่าไหร่ ถึงแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งกังหันลมนะคะ เสียดายมากๆว่าปีนี้เขาให้เข้าได้แค่นิดเดียวเท่านั้น อาณาเขตอยู่แค่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวรอดูรูปกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ก็จะเห็นประมาณต้น3ต้นตรงนี้ แล้วก็แบบว่าต้นไม่กี่ต้นแถวๆนี้อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูรูปกันนะคะ
'Cause space.
มาอยู่กันที่ไร่สตรอเบอรี่แล้วก็ไร่ดอกไม้ที่เก็บค่าเข้าแค่ 20 บาทเท่านั้น อยู่ใกล้ๆกับสวนกังหันลมเลย เพราะว่าเราถ่ายรูปได้ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าสวนกังหันเขาไม่ค่อยให้เข้าอะไรอย่างนี้ ก็เลยมาเก็บภาพดอกไม้ตรงนี้แทน ดูสิคะว่า 20 บาทเราจะได้อะไรบ้าง ไปกันค่ะ
We could be dancing in the stars, we could be floating on the way.
เอาไปกล้องเหรอ
As long as I'm safely in your arms, and it don't really matter.
ได้แล้วได้แล้ว นี่ทุกคนได้แล้ว ตอนนี้มี่ได้เกือบครึ่งทางแล้ว เราดูรูปดีๆทั้งนั้นเลย มี่ถามมาแล้วเขาบอกว่าขีดละ 50 บาท ก็คือเมื่อกี้เห็นคนได้มา 2 กิโลก็ประมาณ 600 ไม่รู้จะเต็มถังหรือเปล่าวันนี้
And it don't really matter where we stay, 'cause
เจอลูกมาเริ่มแล้วฮะ
space makes me sad.
ว้าว จัดไป
'Cause space makes me
ทั้งหมด1โล1ขีด เราเสียไปทั้งหมด 550 บาท พร้อมกับสิทธิ์คนละครึ่ง คุ้มสุดๆเพราะฉะนั้นไปกันต่อเลยครับ กำลังแต่งหน้าเตรียมออกนะคะ วันนี้เป็นวันเช็คเอาท์ของเรา มี่มานอนแค่ 3 วัน 2 คืน เดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับไปมันจะมีอีกมุมหนึ่งที่ไว้ถ่ายรูปของที่นี่ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูกันค่ะว่าวิวมันจะสวยแค่ไหน เราติดตามครับผม ขอแต่งหน้าก่อนของรกห้องมากเลย
I like the bed to myself. Nobody stealing covers. I like to drink to myself. So I'ma have another no.
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปสั้นๆ
I
3 วัน 2 คืนที่ Khao Kho ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปสนุกๆต่อไปของเอมี่ด้วยนะคะ วันนี้ก็สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ บ๊ายบา
Another no.
ย
I don't need a hand to hold tight. Don't need a love that's all mine. But sometimes I just want somebody to talk to. Someone that's on my mind. I want something that's all cool. And it don't waste my time. Yeah, I just want somebody.